สวัสดีค่ะ วันนี้เรานะคะมากินกาแฟกันนะคะทำไมต้องมาร้านนกฮูกนะคะ อันนี้อยู่ด้านหลัง โรงเรียนอุบลรัตน์นะคะ เพราะว่ามาร้านนี้นะคะเขาเข้ากับแอป moomall เรียบร้อยแล้วพอเข้ากับร้าน เอ้ยไม่เข้าเลยเข้ากับแอป moomall นะคะทำให้เราได้แต้มนะคะ ไม่ว่าจะกินกาแฟกินอาหารในร้านเขามีทั้งสเต็กมีทั้งข้าวมีทุกอย่างเลยนะคะ ร้านนี้เรากินทุกอย่างในร้านเขาได้แต้มนะคะ ได้แต้มด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าในร้านบรรยากาศเป็นยังไงกันบ้างนะคะเขามีอะไรให้เราทานบ้างนะคะ ตามมาเลยค่ะ ไม่รู้น้องอ้อขึ้นหรือเปล่า ได้ เนี่ยค่ะเจ้าของร้านสาวสวย ไม่ได้บอกนะคะว่าเราจะมาวันนี้ ร้านจัด เราเก้าอี้มาเพิ่ม ได้จ้า
เราตั้งแต่เช้าไม่ได้ทานข้าว
ผู้ช่วยไปไหนหมด
มีแค่นี้ค่ะอยู่ใน
นี่ก็จะเป็นเมนูนะคะ ในร้านเขามีทั้งอาหารมีอะไรต่างๆนะคะ
คือข้าว
ก็อยู่ในช่วงจังหวะที่
บุ๋มกินอะไร
เลือกนะคะ เลือก
ไม่แกสั่งมาคือพี่ต้องกินเจเจด้วย
ว่า ใช่ใช่รู้หมดแล้ว
เราจะแลกเปลี่ยนกัน
อาหารเริ่มทยอยมาแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นนม สดปั่นโอวัลตินนะคะ หรือแม้กระทั่งชาเขียวปั่นมาแววนะคะ แล้วก็จะทยอยตามมาอีกโหน่าทานมากๆนะคะ
โอ้เนื้อนุ่มดีนะเนื้อนุ่มดี
มันก็ไม่รู้ว่า
ใช่ เพชรมันเลยนะเนี่ย ดูน้ำกีวีเข้มข้นมาก ลองลองลอง อื้อหือ
พี่ไม่ใช่ส้มตำนะ ตอนนี้เราจะมาถึงขั้นตอนการจ่ายเงินผ่านแอปแล้วนะคะทางปกติแล้วมาหน้าแอป moomall ปกติเลยนะคะ แล้วก็เข้าตรงคำว่า e-voucher นะคะ แล้วก็มาตรงร้านใช่ไหมคะ อ่าฮะ
หรือไม่งั้นพิมพ์เลยก็ได้
อ๋อพิมพ์เลยก็ได้ค่ะ
กลับไปแล้ว
อ๋อตรงค้นหานะคะ ใส่ชื่อร้านเนาะ
เราไปร้านไหนเราก็ใส่ชื่อร้านนั้น
วันนี้เรามากินร้าน Daddy นะคะ ร้านกาแฟนกฮูกนะคะ อันนี้คือตอนเช็คบิลแล้วนะคะมาละเข้ามาที่ร้านละ คลิกเลยค่ะ คลิกที่รูปภาพเขานะคะ เราจะจ่ายกัน เรากินไปกี่บาทเราจ่ายได้ตามจริงนะ กดคำว่าซื้อเลย แล้วก็ใส่เลยค่ะ วันนี้เช็คบิลออกมาแล้ว โอ้ยกินทั้งหมดนะคะ521 บาทนะคะ ดูพอเราใส่ปุ๊บเนี่ยเห็นนะ521 บาท ก็จะทำให้ได้ 4.7 แต้มเนี่ยแหละค่ะ แล้วทีนี้เราก็เอาตรงเนี้ยให้ร้านค้าเขาส่อง พอเขาส่องปุ๊บก็เงินก็เข้าร้านค้าทันทีนะคะ อันนี้คือกระบวนการนะคะ จ่ายเงินเรียบร้อยนะคะ ได้แต้มคือได้ตังค์ วันนี้เราก็ทานอิ่มแล้วนะคะ ร้านกาแฟนกฮูกนะคะ Daddy Daddy ไหม
My Daddy.
เอา My Daddy <laughs> นะคะ อิ่มแล้วจ่ายตังค์ผ่านแอปแล้วได้แต้มแล้วก็ถึงเวลากลับบ้านมาใช้บริการได้นะคะ ร้าน My Daddy กาแฟนกฮูกนะคะ อยู่หลัง โรงเรียนอุบลรัตน์ใกล้อะไรตรงเนี้ย
โรงเรียนภูเขาลาดค่ะ
อ๋อใกล้โรงเรียนภูเขาลาดนะคะ ตรงเนี้ยโรงเรียนภูเขาลาดอยู่ด้านนี้นะคะ ใกล้ๆกันมาใช้บริการได้นะคะ ได้แต้มคือได้ตังค์วันนี้บ๊ายบายค่ะ <laughs> ได้ นกฮูก